แหม เสียงเพลงนี่มัน ช่าง รู้สึกสงบเหลือเกินนะครับ ผ่อนคลายเหลือเกิน เป็นเพลงที่รู้สึกสงบมากเลยนะครับ อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลย รู้สึกถึงความอบอุ่น ในบทเพลงนะครับ ท่วงทำนองนี้มันช่าง รู้สึก ดียังบอกไม่ถูกนะครับ โอเคครับ ขอสวัสดี Watcher Subscriber ท่านด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Common'hood นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ Hood ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเกมนะครับที่ปล่อยมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ โดยโปรเจกต์ Plethora Project นะครับอ่ะฮะ ผมพูดโปรเจกต์ ก่อนเหรอ นะครับสงสัยเสียงเพลงมันจะลงใจเกินไปจนแบบว่าสมองนี่คือไม่แล่นเลยนะครับ โอเค ผมก็ไปเจอเกมนี้เข้าเลยครับ ก็คือเห็นน่าสนใจดีนะครับ เป็นเกมแนว Indie Survival นะครับ คือเอาชีวิตรอดสร้างฐานอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ บังเอิญเจอเข้าบน Steam เลยนะครับ นั่นเลยครับ ก็ไปเจอเข้าโดยบังเอิญนะครับ โอเค แต่ก่อนเราจะเข้าไปเรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ อันดับแรก โอเค ก็จะมีตั้งค่า gameplay นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตั้งค่าเสียงอ่ะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ดีมากเลยครับ เพราะว่า รองรับภาษาไทยครับ ใช่เลยครับ เกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยครับเนี่ย เกมที่ดีต้องมีภาษาไทยนะครับ โอเค เรามาดู การตั้งค่าดีกว่านะครับ แต่รู้สึกว่าฟอนต์เขาที่ใช้นี่จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเต็มจอนะครับ โอเค แล้วก็คุณภาพผมจะตั้งเอาไว้สูงมากดีกว่านะครับ เพราะว่า จะได้ภาพที่ลื่นไหลพอสมควรนะครับ เงาแข็ง เงานุ่มนะครับ โอเคผมเอาเงานุ่มและเงาแข็งนะครับ VSync นี่ไม่ต้องเปิดนะครับ จำกัด FPS 60 ไม่ต้องนะครับ โอเค ให้มันแบบรันไปเลยนะครับ เขียนตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็น ปุ่มนะครับ โอเค ก็มีอยู่2โหมดนะครับ เอ้ย3โหมดนะครับ มีโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่งเป็นโหมดหลักของเกมเล่นโดยสำรวจและสร้างบ้านใหม่ คุณโรงงานร้างนะครับ โอเค โหมด Sandbox โหมด Sandbox ศร้างสรรค์สำหรับใช้ออกแบบสิ่งก่อสร้าง หรือ พิมพ์เขียวใหม่ๆนะครับ แปลดีนะครับเนี่ย แต่รู้สึกฟอนต์มันจะอ่านยากนิดนึงนะครับ อันนี้โหมดหลายคนนะครับ โหมดหลายผู้เล่น เห็นนะเป็นโหมดไว้คล้ายๆกับโหมดเนื้อเรื่องแต่เอาไว้จอยเล่นกับเพื่อนๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็มีอะไรมากนะครับป่ะ แล้วก็มีโหลด save นะครับอ่ะครับประมาณนี้โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ เพลงมันจะลงใจเหลือเกินนะ อันนี้ผมปรับภาพไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคนะไปกันเลยครับโหมดเนื้อเรื่องนะ ฉันไม่ได้ที่จะออกจากบ้านแต่ฉันก็ไม่ได้เลือกที่จะเริ่มต้นมือเปล่าด้วย มีเนื้อเรื่องนะครับ ฉันคิดมาตลอดทุกอย่างจะไม่เป็นไร เรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับคนอย่างฉัน หลังจากพ่อเสียฉันไม่สามารถชำระค่ารักษาพยาบาลต่างๆได้ ดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจ ทุกคนพร้อมจะมายึดทุกอย่างไป ฉันหาทางเริ่มต้นและสร้างสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถมายุ่งได้ และฉันไม่อยากพึ่งพาพวกเขาอีกต่อไป โอเคพ่อเสียนและเราน่าเป็นตัวละครหัวชมพูตัวนี้นะครับ อ่ะฮะฉากต่อไปเลย ฉันยังทิ้งบ้านเกิดไม่ได้จนกว่าจะได้เห็นที่ทำงานของพ่อแม่อีกครั้ง โรงงานแห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กของฉัน แต่ที่นี่ถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว โอเคนะครับ เสียงเพลงนี่คือสุดยอดมากอะจะลงใจสุดใครอะ แต่แล้วฉันก็มาพบตัวเองไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีโชคชะตา มายังโรงงานแห่งนี้ คงต้องแนะนำตัวกันหน่อยสินะ เป็นตัวละครหญิงนะครับโอเค ปื้มขอดูภาพหน่อยสิภาพก็สายแบบอาร์ตนะครับคล้ายๆกับ Planet of Lana ที่ผมเคยเล่นไปในช่องนี้ก็ไปหาดูกันได้นะครับ อันนี้คือผมปรับภาพไว้ very high แล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ย โอเค อ่ะฮะกด W S D หน้าปกตินะครับไม่มีอะไร มันมีค่าความหิวน้ำด้วยเอ้ยรู้ว่าเหงื่อวะไอ้มันขึ้นอยู่นั่นน่ะ อะไรกด H คืออะไรวะโอ้ สอนเล่นนะครับโอเคแท็บเปิดกระเป๋าโอเค ใช้เมาส์มองไปรอบๆกำลังโหลดด้วย อ่าฮะ สามารถลากไอเทมนะครับจากกระเป๋าได้ใช่ไหมโอเคกด E เลยกด E ไม่ใช่แท็บไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับภาพให้มันเป็นแบบ very high ดูดิเป็นไงบ้าง โอ้ทุกคนนี่ผมลืมกดตรงนี้นี่ผมลืมกดกำหนดใช้แล้วปิดโอ้ ถึงว่าทำไมมันไม่นี่วะโอเคปึ๊บ <laughs> crash โอเคครับทุกคนผมสื่อผมมีปัญหาเรื่องการปรับภาพในเกมนี้ก็คือผมปรับภาพไม่ได้ คือผมกด ลองแต่รอบไม่ได้แต่มันก็ยังปรับไม่ได้เลยครับ ไม่รู้อะไรเหมือนกันมันบั๊กหรือเปล่านะ โอเคแต่ก็ช่างมันแล้วกันนะครับภาพอาจจะกากนิดนึงนะครับโอเค แต่ประตูนี่คือดูชัดมากเลย โอเคภารกิจก็คือแนะนำตัวเองนะครับใครเนี่ย คุยกับเรสสวัสดีเรสคุยหน่อย เธอไม่ได้เด็กเกินไปที่อยู่ข้างถนนเหรอ ฉันอายุ20แล้วนะ นั่นก็ถือว่ายังอายุน้อยอยู่เลย เธอเป็นพวกเล่นยาเหรอ ไม่ใช่นะ ใจเย็นน่าแค่ถามเฉยๆเองว่าแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ พ่อของฉันเคยทำงานที่นี่ก่อนที่พ่อฉันจะเสียน่ะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เหรอ อ๋อเสียใจด้วยเรื่องพ่อของเธอนะ เราจะยึดโรงงานนี้ดูไม่ออกนะ ใช่ครับดูไม่ออกเลย ยึดงั้นเหรอ เรากำลังจะยึดครองที่ที่ถูกทิ้งร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่ไง ถูกต้องตามกฎหมายเหรอ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีใครใช้ที่นี่ แถมพวกเราก็ไม่มีที่ไปด้วย อ๋อ งั้นคุณก็หมายความว่าทุกคนที่นี่เป็นคนไร้บ้านเหรอ เราไม่เรียกตัวเองว่าคนไร้บ้านนะ นี่คือบ้านของเรา คนก็แวะไปเวียนมาเรื่อยๆ พวกเราก็อยู่กันเหมือนครอบครัว เธออยู่ที่นี่นะก็ได้นะ ขอบใจนะ ฉันไม่มีที่ไปเหมือนกัน อ้าว สุดท้ายก็ลงอีหลอบเดียวกันเฉยเลย พวกเรารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องอธิบายตัวเองก็ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคัมมอนนะ ชุมชนธรรมดา โอเค คุยกับอันนี้เลสนะครับ เลสใช่ไหม S S แม่งเอ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 อีกคนที่ถูกหลงลืม ถูกลืมเหรอ ตื่นได้แล้วสาวน้อย เธออยู่ที่นี่เพราะพวกเราไม่สนใจคนแบบพวกเรา อะไรพวกเขาอ่านผิดเลย ตัวหนังสือมันเล็กไง ถ้าเธอก้มหน้าปิดปากหาเงินได้ไม่พอ เธอก็จะลงเอยในที่แบบนี้แหละ เรื่องของฉันไม่ใช่แบบนั้นนะ พ่อฉันเสีย แล้วจากนั้นฉันก็เสียบ้านไป ฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ไหว ใช่ จุดจุดจุด ตั้งสติหน่อย ทุกคนที่นี่ทำตัวให้มีประโยชน์ ฉันก็เห็นว่าเธอมีเต็นท์ เอาไปตั้งสักที่สิ ยังไงเธอก็ต้องมีที่ซุกหัวนอน ไว้เราคุยกันทีหลัง นะครับ S นะครับ เราชื่อนิกกี้ใช่ไหมเอ้ย ลิกกี้อะไรวะ เดี๋ยวอ่านใหม่ คุยกับโม คุณโม นะฮะ โมนะครับ เก็บภารกิจเสร็จสิ้น เธอมาทำอะไรที่นี่กัน พวกเขาไล่เธอออกมาเหมือนกันเหรอ ชื่อนิกกี้เนี่ยครับ ใช่แล้ว ฉันไม่มีที่ไปน่ะ ที่นี่มีคนแวะเวียนไปเวียนมาเรื่อยๆ และทำตัวตามสบายนะ แผนเหรอ ใช่ เธอคงไม่คิดจะอยู่ที่นี่ตลอดไปใช่ไหม ไม่รู้สิ ฉันคงแนะนำตัวได้กับเธอได้แค่นี้ เธอทำตัวไม่ประโยชน์เข้าไว้ ฉันเป็นเกษตรกรมากกว่า ยังไงเธอลองคุยกับแอสดูแล้วกันนะ อ๋อ ฉันชื่อโมนะ โอเค ชุมชนคัมมอนเหรอ เข้า cutscene เฉยเลยเว้ย ไม่ใช่ซีนดิเป็นฉากเฉย ฉันเคยไปได้ยินคำนี้มาจากไหนกันนะ ต้องมีวิธีสำรวจนี่สิ ฉันยังจำตอนที่พ่อแม่เคยพาฉันมาที่นี่เมื่อสมัยเด็กได้อยู่เลย แต่ตอนนี้มันดูเปลี่ยนไปมาก ตั้งที่พักชั่วคราวตรงนี้แล้วดูว่าหาอะไรได้บ้างดีกว่า ฉันจะไปจัดของที่เอามาก่อน ท่านเลื่อยจะต้องมีประโยชน์มากแน่ๆนะครับ แล้วเมื่อกี้มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอวะ กด H นะครับ เกสรเล่นอะไรเนี่ย การวางวัสดุนะครับ กด R หมุน Shift R หมุน90องศานะครับ โอเค อันนี้การวางชั้นสูงโอ้โหเปลี่ยน F เปลี่ยนศูนย์กลาง อันนี้เก็บอาหารนะครับที่เก็บอาหารโอเค ตั้งเต็นท์แป๊บแต่เต็นท์กูอยู่ไหนวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย โต๊ะช่างไม้ต้องการพลังงานแล้วพลังงานมันอยู่ไหนเอ่ย ไหนเต็นท์วะนี่ใช่ป่ะเต็นท์โอเคล่างมาเลยรู้ว่าเต็นท์ระวางที่นี่ไม่ได้วะ นี่ภาพต่ำมากใช่ไหมเนี่ยก็ยังดูสวยอยู่เลยนะครับใช้ได้เลย โอเคผมจะเอาเต็นท์มาวาง แล้วมันวางยังไง กด1นะอ๋อนี่ไงได้แล้วแล้วกดคลิกลงเลยนะ นะโอ้ยวางเต็นท์แป๊บหนึ่ง เราเอาเต็นท์คนอื่นวางเต็นท์ตรงไหนเราจะปีกวิเวกนิดนึงนะครับ เอามันได้แค่ตรงนี้โอเคกด R เพื่อหมุน ชิป R หมุนหมุนทีละ90 องศานี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวขอสักนิดนึง กด Q ได้ไหม ปึ๊บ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 อันนี้ทางเข้าเต็นท์ใช่ไหมขอแบบเอียงๆหน่อยอ่ะขวางทางแม่มเลยนะครับเรียบร้อยเสร็จตรวจสอบไปด้วยนะครับอุ้ยเจ้าของใครไม่มีนะครับอะไรเนี่ยการนอนหลับนะครับหลัง 9 PM จะรู้สึกเหนื่อยและต้องการนอนนะครับ วางเต็นท์หากคุณสร้างที่พักจะนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับโอเค คุณภาพที่พัก ความสุขชุมชนของคุณ ความเป็นตัวอย่าวาง เตียงใกล้ๆกันนะโอเค ง่ายๆเลยนะครับ เอ้าแล้วผมเก็บมาทำไม เดี๋ยวเก็บมาทำไมก่อนเฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวมีกดแพ็คไง คล้ายๆ Minecraft นะครับแต่ จะเน้นไปที่อย่างอื่นมากกว่ามีน้ำมีเงิน40 บาทนะครับอันนี้เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องไฟฟ้าแบบใช้แก๊สนะครับ แล้วก็มีโต๊ะแท่นเลื่อยอันนี้เอามาใช้เลยแบมมันวางง่ายจังวะ โอเคเดี๋ยวเราวางแบบ อันนี้เป็นที่ของเราใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม มันเป็นที่ของเรานะครับโอเคเราสามารถวางไปก็ได้บึ้มบึ้มบึ้ม โอเคนี่เลยตรงนี้เลย แต่พลังงานไม่พอว่ะมันคือพลังงานอะไรวะเนี่ย มันก็มี สอดอะไรขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับ นะฮะพลังงานนะเครื่องจักรเช่นโต๊ะเลื่อยต้องใช้พลังงานโอเคนะครับการผลิต การคราฟมันปกตินะครับ เครื่องจักรโต๊ะงานเลื่อยสร้างผลิตต่างๆได้นะครับอ๋อ เทคโนโลยีและการวิจัยนะครับ การเรียนรู้แหละ หน่วยเทคโนโลยีนะครับ โอเคอันนี้ต้องไปลองสัมผัสเองนะครับโอ้เธอมีโต๊ะแท่นเลื่อยแบบจริงจังเลยนี่ เธอมาจากไหนกันเหรอ เป็นโต๊ะของพ่อฉันน่ะเป็นหนึ่งในของไม่กี่อย่างที่ฉันขึ้นรถบรรทุกได้ ทันก่อนจะถูกไล่ออกมา เธอรู้วิธีทำงานไม้เหรอ พ่อสอนฉันมาน่ะเราเคยทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันในโรงรถ เข้าใจละ อาจจะเป็นประโยชน์กับที่นี่ก็ได้นะ จริงเหรอยังไงล่ะ เธอเชื่อเลื่อยไม้ซุงไม้ขนาด4 คูณ 4 นิ้วฉันได้ไหม คิดว่านะคุณจะเอาทำอะไรเหรอ ฉันพยายามจะเริ่มจัดปฏิบัติการฟาร์มนี้ที่นี่ฮะ แต่ฉันต้องมีแปลงปลูก ยกลอยจำนวนหนึ่งเพราะดินที่นี่ยังมีมลพิษปนเปื้อนอยู่ท่อนไม้4x4 นิ้วน่าจะเหมาะในการทำกระถางต้นไม้นะ แน่นอนฉันช่วยเรื่องนั้นได้ เยี่ยมเลยฉันอยากได้ไม้4x4 นิ้ว40ท่อน40ท่อน แล้วเอามาจากไหนก่อนอ่ะนี่ใครวะเนี่ยคุณลุง ลุงนี่ใครวะ เอาคอสนะครับว่าไงสาวน้อยในสุดเราก็ได้แนะนำตัวดีๆกันสักทีฉันชื่อเอาคอส สวัสดีเอาคอสฉันชื่อนิกกี้ดูเหมือนคุณจะมีขยะที่น่าสนใจหลายชิ้นทีเดียวเรียกขยะเลยเหรอ ขยะเหรอไม่มีอะไรเป็นขยะถ้าเธอรู้วิธีใช้มันนะเธอกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า ก็อาจจะนะขอดูหน่อยว่าคุณมีอะไรบ้าง ได้สิอะไรก็ขายได้ทั้งนั้นถ้าเธอเจออะไรน่าสนใจหรือถ้าจะดีกว่าถ้าคือเธอสร้างมาขึ้นมาฉันน่าจะให้ราคาดีกับเธอได้นะ ราคาดีหรือเปล่า ฉันไปขายของที่ตลาดนัดทุกสัปดาห์ ฉันสามารถขายของที่เธอนำให้ฉันได้ด้วย ฟังนะ พักนี้เจ้าพวกนี้ขายดีมากเลยแต่ฉันแก่เกินที่จะสร้างมันต่อไปเรื่อยๆแล้วใช้พิมพ์เขียวนี่สร้างเก้าอี้ขึ้นมาแล้วฉันจะซื้อจากเธอเอง โอเค ซื้อของนะครับเก้าอี้เอ้ยเรามีแต่แบบนี้อันนี้พิมพ์เขียวใช่ไหมพิมพ์เขียวนะพิมพ์เขียวโอเคมีการแบบจับไม้วางนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ สมจริงใช้ได้นะโอเคแต่ผมจะมาเล่นแค่สั้นๆนะไม่ได้ว่าจะจริงจังแค่จะมาดูเกมเฉยๆนะครับโอเคเก้าอี้พิมพ์เขียวเอามาดูสิ แบม อ๋อนี่เราก็วางได้นะครับแต่ไม่มีของนะครับก็เลย น่าจะวางไม่ได้เนอะ โอเคอะไรประมาณนี้เราต้องใช้พลังงานนะครับ ต้องมี generator ขึ้นมาไฟฟ้าแล้วอันนี้อะไร หนังสือของพ่อว่ะโอเคอันนี้น่าสำคัญนะครับสำหรับตัวละครเราแล้วก็มีพลั่วด้วย โอเคกด3วางหนังสือแป๊บวางข้างในได้ไหมไม่ได้ด้วยนะเอ้ยอันนี้วางไม่ได้เหรอ วางได้ไม่ได้แค่พื้นที่ไม่พอเฉยๆเองอ่ะโอเคหมุนนิดนึง โอ้ยหมุนอย่างช้าเลยโอเควันนี้นะครับบึ้ม หนังสือเหรอวะดูผมอ่านผิด วิจัยอ๋อ วิธีทำวิจัยนะครับอ่ะฮะโอเคเราวางเครื่องปั่นไฟแป๊บหนึ่ง ต้องวางใกล้กันไหมหรือว่าไงก็ได้ เดี๋ยว โอเค วางนี้เลยกันโต้ตอบ สภาพ 100% นะครับเชื้อเพลิงคงเหลือ95ชั่วโมงโอเคทำไงต่อ โอ้ใช้เลยนี่ ไม้4x4นะครับที่เราต้องการวัสดุเราไม่มีว่ะตอนนี้ คงต้องไปหาก่อนนะครับ ว่าแต่หาจากไหนวะ เฮ้ยอะไรอ๋อง่วงโอเคง่วงแล้วเราต้องนอนนะครับ ผ่านวันแรกไปอย่าง รวดเร็วนะครับ cutscene มาเนี่ย cutscene นอนเลยนี่คือนอนใช่ไหมเนี่ย หรือไม่ใช่ ไม่น่าใช่ Cutscene นอนว่ะจบวันที่1นะครับสร้างวัสดุแล้ว0 0 0เลย0หมดเลยนะครับเจริญจริงๆแล้วผมจะหาไม้จากไหน อ๋อนี่ไงเป็นที่ที่จะสร้างเพิ่มได้นะครับ มีการเก็บโอเคมีการเก็บขยะด้วยนะครับ กดปุ่ม H มีอะไรสร้างปัญหาพังอ๋อโอเคเราต้องขุดมันนะครับ ก็คือผมอ่านไม่เห็นนะเพราะมันตัวเล็กมากเลย เราขุดไป เฮ้ยนี่ไงแผ่นไม้ใช่ไหมอะไรวะเนี่ย เก็บมาเป็นนั่นเป็นพวกที่เราขุดโอ้ยนี่ไงไม้เพียบเลย อ๋อเราเก็บของจากพวกนี้ได้นะครับใช่ไหม น่าจะอ่ะฮะเฮ้ยฉันเห็นเธอคุยซากปรักหักพังนั่นกำลังหาอะไรอยู่เหรอ ฉันคิดว่าเราไม่สามารถใช้พื้นที่นั่นในการทำฟาร์มหรือโครงสร้างต่างๆได้ใครเป็นคนทำทั้งหมดนั่นกันเหรอฉันคงต้องทำเองบางทีคนอื่นอาจจะอยากจะช่วยฉันขึ้นมาทีหลัง ขอให้โชคดีแล้วกัน ผู้คนแถวนี้ไม่ค่อยมีพลังงานหรือความหวังเท่าไหร่หรอกนะ จุดจุดจุด ฟังนะไปเก็บกวาดซากปรักหักพังนั้นมีพื้นที่เพิ่มขึ้นไม่เสียหายเหมือนกัน สุดท้ายผมก็ต้องทำคนเดียวโอ้แล้วเดินทะลุด้วยนะประเด็น มันดูนะแต่ไม่ช่วยขอบคุณครับคุณแอสที่มาดูผมในการขุดแต่ก็ไม่ช่วยผมก็แต่มันขุดอะไรวะเนี่ย นะครับโอเคแต่ก็เป็นการฟาร์มของไว้ในตัวเหมือนกันแบมเก็บมาเลยอะ เปิบเปิบเปิบแล้วก็ไปที่โต๊ะกันอันนี้อะไรโอ้เก็บขยะด้วยครับอันนี้โอ้อาหารนะครับฮะแล้วก็ไปทำไม้4x4นะครับ โอเค เอาไม้ไปวางใช่ไหมปึ๊บ แล้วก็ได้ไม้4x4ทั้งหมด40ชิ้นครับท่านของการ โอเค ผลลัพธ์แล้วผมต้องทำไงก่อน สร้างอ๋อ โอเค40ชิ้นต้องกดค้างอยู่นะ40แบมเรียบร้อยนะครับอ่าฮะแล้วก็มาเก็บใช่ไหม ระบบก็เรียบง่ายดีนะครับไม่ได้วุ่นวายโอ้มีฝีมืองานไม้มากเลยนี่ เธอไปเรียนมาจากไหนให้ฉันเดานะพ่อเธออีกแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะสิพ่อสอนมา ใช่แล้วสมัยก่อนฉันชอบอยู่กับพ่อที่โรงรถเราสร้างบ้าน ต้นไม้ด้วยกันเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆดีนะทีนี้ฉันจะได้ทำฟาร์มสักที เธออยากจะช่วยฉันไหมล่ะ แน่นอน นี่คือพิมพ์เขียวของฉันอ้างอิงมาเรื่อยๆเธอคิดว่าเธอสร้างกระถางต้นไม้ได้หรือไม่ ไม่น่าเป็นปัญหานะ เธอต้องใช้ท่อนไม้40 คูณ 40 นิ้วกับดินที่หาเจอได้จากรอบๆแถวนี้ กำลังหาอยู่ ทำอยู่ด้วยว่ะโอเคต้องสร้างนะครับพิมพ์เขียวแล้ว tutorial มันสอนอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอ่ะฮะ วัสดุก่อสร้างโอ้ ล่าอย่างนี้เลยเหรอ แปลว่าเกมเขาต้องแบบมีความอิสระในการสร้างสิ่งของน่าดูเลยนะครับนี่อะไรวะ เฮ้ยน้ำหรือเปล่านี่แก๊สนะครับนี่กิ่งไม้เต็มหมดเลยโอเคฮะเรามาสร้างกระถางต้นไม้ดีกว่านะครับแบม ทำไมมันไม่ขึ้นวะว่าต้องวางกับพื้น ไม่มันต้องทำพื้นที่นี่ เฮ้ มันคืออะไรผมต้องดู tutorial แป๊บนึงเราต้องมีดินก่อนหรือเปล่าวะมันถึงจะให้วางใช่ไหมแบบว่าต้องมี ของให้ครบก่อนอะไรแบบนี้ถึงจะวางได้นะครับ ไม่แน่ไม่แน่ แล้วดินมันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้อะไรนี่หินอ้าว ใครเนี่ย คนเลี้ยงมดนะครับที่นี่ก็เป็นสถานที่อันโดดเดี่ยวเคยเป็นแหล่งประกอบอาชีพของผู้คนนับร้อยแต่ตอนนี้ มันเป็นแค่ที่อยู่ของสัตว์เท่านั้น ลมยุบนี่ทำให้ทั้งโรงงานถล่มลงมามีผู้เสียชีวิตหลายคนจากอุบัติเหตุครั้งนั้น นั่นเป็นสาเหตุที่โรงงานล่มสลายเมื่อ15 ปีก่อน มีข่าวเต็มไปหมดเธอเคยคงต้องดีมาบ้างแล้ว ทำไมต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะที่นี่มีสารพิษอะไรงั้นเหรอ ไม่ใช่นี่เป็นของพวกคนที่เคยทำงานที่นี่เธอควรจะลองถามคนอื่นดูนะ แปลกจัง แล้วทำไมพี่ถึงไม่ตอบผมอะ แค่ตอบแค่นี้ยังไม่ได้เลยนะครับเก็บน้ำแป๊บนึง แล้วดินเดินอยู่ไหนวะเนี่ยต้องขุดหรือเปล่านี่อะไรทำไม่ได้นะครับต้องใช้ pickaxe อ๋อฮะ โอเค ว่าต้องแบบหาจากพวกนี้วะ ขุด ไม่ใช่วะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคเก็บไม้มาก่อนนะครับคือวางเก้าอี้ได้นะแต่วางไม้ไม่ได้อะ เอ้ยเนี่ยเอ้ยระบบ เอ้ยแบบนี้ดีนะครับเนี่ย เป็นการแบบปึ๊บต่อไม้ขึ้นมาแบม แบบ ปึ๊บเอ้ย ดีนะว่ามันต้องเหมาะในการสร้างบ้านเลยครับแต่คงไม่ได้เห็นผมสร้างใน part นี้หรอกในคลิปนี้หรอกเพราะว่า มาให้แป๊บเดียวพอนะ เอาแค่พอเป็นพิธีนะครับ ต้องลากวางงี้เลยเหรอโอ้โห แบบเป็นขั้นเป็นตอน เดี๋ยวต้องเรียบร้อยเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับแพ็คเก็บมาเลย เอาอะไร อ๋อไม้อันนี้ผมวางผิดใช่ไหมไม้นี้ เกลองไปขายลุงดิ ลุงครับอ่ะฮะ ผมจะมา ร้านค้าแล้วก็เอาไปขาย ให้กับคุณลุง นี่ แบมเรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว เสร็จแล้วนี่เขาก็จะมาให้เงินเราใช่ไหมหรืออะไรผมต้องหาดินก่อนถ้าไม่มีดินมันน่าจะสร้างไม่ได้นะครับแต่ไม้ทั้งหมดดีกว่าเฮ้ยนี่ดินเปล่าไม่ใช่มีแต่ใบไม้แห้งแล้วดินอยู่ไหนวะเห็นดินหรือเปล่าอ่ะ ฮะ เอาหยิ่งแต่แล้วหรือว่าข้างนอก อ๋อนี่ไง โอ้ยดินอยู่นี่โถเอ้ยอ่ะฮะแต่ไม้ผมหมดแล้วอะ คงต้องไปทำใหม่นะครับอ่ะฮะทำงานแป๊บ โอเคมาอยู่35ได้เท่าไหร่วะ โอเคเปิบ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 มันใช้ไม้แค่ท่อนเดียวเหรอในการสร้าง ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้โอเคเก็บมาก่อน แบบแล้วก็สร้างกระถางต้นไม้เขานะครับ นี่ไงมันต้องมีของจริงด้วยโอเคลากปืบ ลากปืบลากปืบปั๊บโอ้โหบอกก่อนเลยว่า โคตร รายละเอียดจะจัดอะ ดีนะว่าแบบนี้ระบบเกมนี้ดีนะครับ อ่ะฮะแบม แบม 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 ค่อยๆลากนะครับ ฝึกความสร้างสรรค์นะครับ <laughs> เอ้ยไม่อาจจะเป็นแบบปรับใช้ในชีวิตก็ได้นะ นะครับ เพราะว่า แล้วไงต่อ หวานแล้วเฮ้ย ว่าเกมมันบ้าเกมมันเริ่มกบแล้วล่ะ เกมก่อน อ่ะฮะนี่ไงมัน <laughs> แม่งซึมไปในเนื้อไม้เลย โอ้ย โอ้ยเกม <laughs> ดูลืมไปก่อนโอ้ยอ่ะฮะ โอเคสร้างใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ อือฮึ เกมก็มีบั๊กจุกจิกเล็กน้อยนะครับตั้งแต่เรื่องผมปรับภาพได้แล้ว ต้องวางเป็นทีละขั้นตอนโอ้นี่ไงได้แล้วหนึ่งอันนะครับ ทักษะประดิษฐ์ของเธอไม่เลวเลยนะ แน่นอน ขอบคุณนะฉันชอบสร้างของด้วยมือตัวเองนะ่ะ วิธีนี้ทำให้ฉันลืมว่าทำไมต้องอยู่ที่นี่ ฟังนะทุกคนมีอดีตแบบเธอเหมือนกัน เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกคนนั่นแหละ ฉันก็ยังเสียใจอยู่ดี แน่นอนแต่การทำฟาร์มนั้นเป็นประโยชน์กับการรักษามากนะ ฉันเข้าใจแล้วฉันมาทำอะไรได้บ้างล่ะ มาเริ่มจากการปลูกเมล็ดพันธุ์มันฝรั่งกันก่อนแล้วกันรดน้ำใช้กระถางต้นไม้เธอสร้างนั่นแหละเอาเมล็ดนี่ไปถ้าเธออยากได้อีกไปคุยกับเชดริกนะ โอเค อ่ะฮะได้เม็ดมันฝรั่งมานะครับไป เม็ดมันฝรั่งแล้วก็รดน้ำด้วยว่าแต่น้ำมันหาจากไหนแล้วก็มีน้ำอยู่นะนี่ใช่ปะ อ่ะฮะ เอาแพ็คมาทำไมก่อน วางไปเลย อ่ะฮะ วางเลยนะครับแล้วก็เอาเมล็ดมันโอ้ใช้เมาส์ไอ้นี่ได้ด้วย ปลูกไปแล้วก็รดน้ำ <laughs> ใช้ไม่ได้ดีกว่าไม่มีน้ำนะครับบัวรดน้ำอยู่ไหน ไม่มีบัวรดน้ำไม่มีไอเทมเดี๋ยวเดี๋ยวบัวรดน้ำมีบัวรดน้ำไหมครับ ผมอยากได้หรือว่าต้องเอาไปจากโน่นวะ อ่ะฮะหรือว่าเรามีอยู่แล้ว ไม่มีนี่หว่า ต้องคาบเองหรือว่าเอาเก็บมาทำไมโอ้ยอ่ะปึ๊บเรียบร้อย รู้สึกเหนื่อยแล้วโอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่นะครับแต่คง น่าจะสักพักนะครับเพราะมาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยตัวอื่นนอนก่อนดีกว่า เก็บแพ็คใหม่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนอนก่อน โอเค วันที่2ผ่านไปแล้วนะครับนี่นะครับสร้างอยู่แล้วโอ้คูณ16นะครับอ่าฮะ วางเครื่องจักรโอเค วันที่3แล้วนะครับมีกระตุกเล็กน้อยเนี่ยโอเคนะฮะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมCommon'hood นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกกันไม่มากก็น้อยนะครับแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะค่อนข้าง Slowlife นะครับไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเน้นสร้าง เน้นพวกหาทรัพยากรมาอัปเกรดฐานซะมากกว่านะครับ คงไม่ต้องมีไปบู๊กับอะไรนะครับ เหมือนกับเกม Survival ทั่วไปนะเน้นสร้างฐานส่วนใหญ่นะครับเน้นใช้ความคิด create นะครับโอเคก็ลองไปหาโหลดกันเล่นได้นะครับบน Steam เลยนะครับอ่ะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกัน